สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับเอ็มอีกแล้วเนาะค่ะ กับครอบครัวหมู่เฮาตาแบ่งยายรำฟาร์มเด้อจ้า หลังจากที่พากันไปเที่ยวทะเลม่วนๆ มาแล้ว บัดนี้ก็ถึงเวลาที่เฮาจะเมือบ้านเนาะจ้า ก็เตรียมของเก็บของขึ้นรถเนาะค่ะ คือมามื้อนี้นี่ก็มาฮับน้องชายเด้อพี่น้อง ฮับน้องชายกลับบ้านเนาะจ้า แต่ซุมพี่ชายเอ็มสองคน ครอบครัวเพิ่นอยู่นี่ก็มาอยู่กัน โอ้ย เกิน 10 ปีแล้วจ้า แต่ว่านายออฟนี่มาอยู่ 6 ปีกว่าเด้อพี่น้อง นี่ของเฮาก็เก็บออกจากห้องเกลี้ยงเบิดแล้วเนาะค่ะ ก็สิกลับไปอยู่บ้าน ไปเริ่มต้นใหม่อยู่บ้านเฮาเนาะจ้า ยายรำก็มาฮับลูกชาย นายอ้นก็มา พากันมาเบิด ถือโอกาสมาเที่ยวพักผ่อนนำเนาะค่ะ มาฮับน้องนำ ขนของซอยน้องนำเนาะจ้า บ่ได้มาแต่ตาแบ่งน่ะพี่น้อง ไป บัดนี้สิออกเดินทางกันแล้วเนาะจ้า ให้ออฟนำหน้าเลย อันนั้นใส่ของล้นคัน อันรถของพี่แจ็คคันนี้ก็ใส่มอเตอร์ไซค์เด้อค่ะ มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีของบางส่วนอยู่เทิงรถเนาะจ้า เลี้ยวขวาออกบ่ได้ เดี๋ยวตั้งลำใหม่ก่อนพี่น้อง พุ้นละ ปลายทางหมู่เฮาเนาะจ้า อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นเด้อจ้า ตอนนี้ก็อยู่หม่องอันแหลมฉบังพี่น้อง หมู่เฮาก็สิใช้เส้นทางอัน 331 เด้อค่ะ ทะลุออกไปอัน 304 อันเขาหินซ้อนเนาะจ้า ใช้ไปทางปราจีนบุรี แล้วก็อันอิหยังก็อำเภอปักธงชัย ทะลุออกไปหม่องโคราชน่ะเนาะจ้า นครราชสีมาเนาะค่ะ รถก็บ่ค่อยติดเด้อจ้า สิมีติดอยู่ช่วงหนึ่งก็คือช่วงเขาหินซ้อนที่เพิ่นกำลังเฮ็ดถนนใหม่เนาะค่ะ ใช้เวลาโดนเป็นชั่วโมงเลยจ้าตรงนั้น ก็นี่ล่ะ ถนนก็โล่งอยู่ค่ะ ไปเรื่อยๆ ค่อยไปเนาะจ้า บ่ได้ฟ้าว บ่ได้เร่งรีบเด้อค่ะ ก็จอดตลอดทาง แวะปั๊มจอดตลอดทาง การจราจรก็บ่แออัดเนาะค่ะ ก็นัดกันเบิ่ง แวะปั๊ม พ้อปั๊มก็ โอ้ จอดปั๊มไปบ่ฟ้าวเนาะค่ะ ก็สิใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อย พุ้นละ เอ็มว่าน่าสิแบบค่ำมืดอยู่ค่ะ กว่าสิฮอดบ้านเนาะค่ะ ไป ฟังเพลงไปเพลินๆ เนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ติดอยู่นี่จ้า ช่วงออกจากปั๊ม เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง ตะเว็นลับภูแล้วเนาะจ้า คนขับรถเฮาก็เริ่มเมื่อยล้าแล้ว พากันจอดปั๊มล้างหน้าล้างตาเนาะค่ะ ยืดแข้งยืดขาเนาะ พุ้นน่ะ รถก็เริ่มแน่นอยู่ช่วงหน้าปั๊มเนี่ยค่ะ ค่ำแล้ว ผู้คนเพิ่นก็ทยอยเมือบ้านเด้อจ้า แต่ว่าก็บ่ทันได้หลายปานใด เอ็มคิดว่ามื้ออื่นมื้อฮือไปนั่นจั่งค่อยสิรถหลายเนาะค่ะ นี่ล่ะก็ค่อยไปอย่างระมัดระวังพี่น้อง ต่างคนก็ต่างแบบมีจุดหมายเดียวกันเนาะค่ะ ก็คือพากันกลับบ้านเฮา ภูมิลำเนาถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเองเนาะจ้ะ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย พักมาเรื่อยๆอีหลีพี่น้อง จนมืดจนค่ำแล้วจ้า ตอนนี้ก็มาจอดแวะเข้าห้องน้ำเด้อค่ะ เนี่ย ทั้งเริ่มหิวแล้ว แต่ว่านายออบอยากกินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น ข้างทางก็จะบ่ค่อยมีร้านแบบถนนมิตรภาพอะเนาะ ก็บ่ค่อยเห็นร้านก๋วยเตี๋ยว ผ่านมาหลายหม้องแล้วจ้า สงสัยสิได้ไปกินขอนแก่นพู้นล่ะเนาะ ไปกินข้าวขอนแก่นเทื่อเดียว ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยค่ะ ช่วงที่ถ่ายอยู่นี่ 3 ทุ่มครึ่ง ให้เปลี่ยนให้พี่แจ็คนำหน้าเด้อค่ะ เอ็มก็เปลี่ยนย้ายมานั่งรถคันดำเนาะค่ะ สลับสับเปลี่ยนกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆ ต้องเบิ่งไปนำ คุยเป็นหมู่คนขับเนาะจ้ะ ทั้งสองคันเลย บัดนี้หมู่เฮามาฮอดอันนี้ละ เข้าขอนแก่นมาแล้ว ใกล้ฮอดบ้านเฮาแล้วจ้า สิพักกินข้าวกันก่อนเด้อจ้า ยังไงยายลำ
โอ้ยเมียอยู่
เอาบ่หยัง
ได้หยังกิน
มาม่า
อันนี้ของ
ต้มเส้น
ของโอนมันเอาอย่างนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวไก่แล้ว
มาม่าแบบนี้ปะ เออ มาม่าทรงเครื่องพิเศษนะ มาม่าทรงเครื่อง
เอาไว้กินก๋วยเตี๋ยวติ
เล็กๆก็ได้เว้ย เอาเป็นเล็กวะ เอาเป็นเล็ก เล็กพิเศษ มีน้ำตกบ่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่
อ้นจะเอาก๋วยจั๊บมีบ่
ก๋วยจั๊บมีบ่ เอาก๋วยจั๊บ
ก็มีด่านแล้วเนาะ
มี ใส่มีห้องน้ำอยู่บ่
ไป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  แม่มีเงาหนึ่ง
พักกินข้าวพี่น้อง นี่จ้า ต่างคนต่างหิว เบิ่งอาหารเฮามื้อนี้ พักกินอันนี้เฮาอยู่ไสก่อนเฮาอ่อน
บ้านทุ่ม
บ้านทุ่มค่ะพี่น้อง นี่จ้า ใกล้ฮอดบ้านเฮาแล้วล่ะ โอ้ ก็เมื่อยกันเนาะอ้น มาเดึก ฮอดเดึกเลย เพราะว่าเฮาจอดพักมานำทางนะจ้ะ น้องอเดกินหยังเนาะ อร่อยปะครับ ของยายลำเป็นหยังนั่น ก๋วยเตี๋ยวไก่บ่
เตี๋ยวไก่ กินนี่
มาพี่น้อง กินข้าวรอบดึกเด้อค่ะ มื้อนี้เดินทางกะกินข้าวบ่ค่อยแบบ เป็นคาบเป็นมื้อดอกจ้ะ วัดออบคือเต็มถ้วยค่ะ แบบพิเศษบ่นี่
หิวเนาะ
หิวแฮง มีคนขับรถฝั่งนี้เด้ ของพี่แจ็ค พี่แจ็คกินกะเพราถาด
กะเพราหมู
กะเพราหมูนะคะ เอา
กินผัก
เพิ่นให้หน่อยหรือจั่งใดนั่น คือมัน
กินก่อนหมู่
โอ้
กินก่อนหมู่แล้ว
<laughs> อันมื้อนี้ นี่ของเอ็มกินนั่นกะเพรา เอ้า กะเพราปลาหมึกของเพิ่นคือเฮ็ดดีแท้ จ้ะ ฮะพี่น้อง อันขนของมาเมื่อยๆ ใกล้ฮอดบ้านเฮาแล้ว กินข้าวกินน้ำก่อนเข้าบ้านเด้อจ้า
หน้าฮ้อน
ไปยายลำ อิ่มไป
อิ่มแล้ว กะสิเดินทางต่อ
น้องเดย์อิ่มไปลูก เดย์อิ่มไปครับ
มันมัดอยู่แล้ว
เอ้า คือโชว์พุง
พิเศษสอง
สอง อ๋อ นี่พิเศษ
แม่น อันแคบหมู
แคบหมูสอง
อันนี้
เออ กินแล้ว อันนี้จ่ายไปนี่
จ่ายแล้ว จ่ายแล้ว ผัดกะเพรามาอีกร้านหนึ่ง พี่แจ็คจ่ายแล้ว
กินข้างนอกมาดิ กินข้างนอกเลย ข้าวต้ม
นี่เห็นห่อพร้อมเลย
310 บาทจ้ะ
310 บาท
อีกนิดเดียวก็ถึงบ้าน โอเด อย่าเพิ่งไป ไป
ไม่เอา
ไป โอเด น้องโอเดสิขึ้นคันไหนลูก ไปพี่น้องมานี่ อีกนิดเดียวก็ฮอดบ้านเฮาแล้วจ้า ประมาณบ่ถึง 30 โลดอก เนี่ยค่ะ น้องขาวน้องดำเฮา อันนี้จนว่าหน้ายกเลยเนี่ย บรรทุกคักแฮง
โอ้โตยกล้อเลยอ่ะ
ยายลำขึ้นคันนั้นมันนะ คืออันที่ถามกันนี่ เพราะว่าเปลี่ยนสลับกันขึ้นมาเรื่อยๆ แม่จ้า ย้ายหม่องนั่งกันเรื่อยๆ แล้วแต่ เพราะว่าจอดมาตลอดทางพี่น้อง จอดเข้าห้องน้ำมาตลอดทางเลย มาแบบบ่ฟ้าวเนาะค่ะ ฮะ น้องอเด เฮาขึ้นคันนี้ค่ะ ฮอดบ้านเฮาแล้วน้องอเด ว้าย เบิ่ง มืดไปเบิดเลยครับ ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มืดคักจ้า ตอนนี้เวลาเท่าใดเนี่ย
5 โมง
5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่งแล้วครับ ผู้ใดเปิดประตูนะ อ้นเขาไปเปิดประตูแล้ว โอ้ย นั่งรถมาไกลแฮง ของเฮาก็หลาย
แม่เอ็มก็ปวดอึ แม่เอ็มมีสองถัง
น้าอ้นก็หนึ่งถัง
ยาย
โอ้ย เมื่อย มาฮอดแล้วจ้าพี่น้อง ฮอดบ้านเฮาแล้วค่ะ
นี่เอเล่
นี่เอเล่ตัว
ว่ามัน 10 ชั่วโมงพุ้นติ
เฮาออกตั้งแต่
รถติดนำ
เนาะ เฮาติดอยู่ช่วงอัน เขาหินซ้อนเนาะ เขาหินซ้อนที่จะมาอันนี้เนาะจ้ะ รถติดอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็คือเฮาแล่นมาเส้นอัน เขาหินซ้อนมาทางปราจีน ทับลาน เขาปักเอียงก่อ ปักธงชัยมานั่นเนาะ มาพี่น้อง แต่ละคน สภาพแต่ละคนเนาะจ้ะ คือของนี่เฮาก็เอาไว้นั่นละ เฮาบ่ทันได้ขนลงเด้อจ้ะ มื้ออื่นเช้าพุ้นละเฮาจั่งสิเอาลง มื้อนี้มันก็สิเที่ยงคืนแล้ว เดินทางมาเป็นพุ้น ตั้งแต่เที่ยงกว่าเกือบบ่ายโมงเนาะ เฮาออกมาแล้วเฮาก็มากินข้าว กินข้าวเที่ยง
จนสิเที่ยงคืน
จ้า จนสิฮอดแบบขวบเก่า เอา นี่ล่ะพี่น้อง พาสมบุกสมบันแฮงจ้า มื้อนี้พาเดินทางมานำกันเนาะค่ะ จั่งใดเนาะค่ะ คลิปนี้เนาะ เอ็มสิขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ